คำเตือน <coughs> คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามเข้าใจไหม ควรใช้ลูกตาในการรับชมนะครับผม
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง456ปั๊มแมวเลยนะครับผม นี่เราก็อยู่กับยูฟ่า656เหมือนเดิมนะครับเนาะ มาก็จะมาเล่นเกมโลมาม่านะครับมาก็มาจัดเกมโลมาม่าอีกแล้วนะครับ <laughs> โอเคเขาใส่ไปที่เวท45ก่อนเนาะดูซึงนะครับ ดูซึงนะครับรอบที่แล้วก็เหลือ10สุดท้ายนะครับมาขึ้นมาแตก 4,000 เสยนะครับเอาตอนนี้ก็เต็มเครื่องครับผมสวยงาม สวยงามเนาะครับเนาะสวยงามเนาะครับเนาะ <laughs> ใครได้อยู่ได้อยู่ไปครับผม75ไปเลย ได้อยู่เบาๆนะครับ เบาๆก็ถือว่าเอานะครับ <laughs> เบาก็เอานะครับ ไป เฮ้ย ก็โลมาม่านะครับมันจะมีจังหวะที่มันแตกนะครับแล้วก็มีจังหวะที่มันดูดนะครับ <laughs> จริงๆนะ จังหวะมันดูดก็น่าจะเห็นแล้วนะครับคือผมกดทีเดียวแล้วแตก big win มานะครับ สำหรับช่อง V2 เนาะผมกดทีเดียวแตกลอกนั้นเป็นของเขาเบิดครับผม <laughs> มันฟาดข่อยเรียบเลยบาทที่นี่โอ้ย หอยสามครับพี่น้องหอยสามตกลงมาโอ้ยบริจอยเนาะครับเนาะไปครับผม จังหวะนี้เต็มเครื่องไปหนึ่งทีเนาะครับเนาะ เอาได้อยู่นะครับ เริ่มเป็นชิ้นเป็นอันขึ้นมาเนาะครับเนาะ <laughs> เฮ้ยได้อยู่นะครับ ได้อยู่ได้อยู่ ไปครับผม อีหยังอีกล่ะมันเป็นอีหยังอีกเดี๋ยวเนี่ยฮือมาซัดกันตัวลวดนะครับห้วย ไป150ลวดบาทที่นี่มูหูเอาถูกจังหวะก็เต็มเครื่องครับผม ขึ้นถูกจังหวะอย่างนี้เอามีตัวอีกก็เต็มเครื่องอีกครับผม เว้ยมาถูกจังหวะอีหลีเนาะค่อยขึ้นเบ็ดถูกจังหวะเนี่ยเป็นยังไงนะครับเกือบบิ๊กวินนะครับผม โอเคได้อยู่นะครับโอเค ใส่เลยนะครับจังหวะไหน ขึ้นเบ็ดถูกจังหวะนะครับ <laughs> เอาได้อยู่นะครับดอกนี้ก็เต็มเครื่องนิดน้อยๆครับผมเต็มเครื่องน้อยๆเนาะครับเนาะอันนี้ก็เต็มเครื่องน้อยๆครับผม <laughs> มีเต็มเครื่องน้อยๆกับเต็มเครื่องใหญ่อีกแล้วบาทที่นี่ บ่คือกันเด้เดี๋ยวนี้ <laughs> บอกไปทั่วไปทีบด้วยเลย โอ้ย ว้ายอีหยังวะ หัวแต่เต็มเคียงมาเมื่อกี้นี่ก็ ไปเบิดแล้วครับพี่น้องเขาดูดข่อยคืนเบิดแล้วนะครับ เอาดอกนี้ได้อยู่นะครับเต็มเครื่องไปอีกหนึ่งทีเนาะครับเนาะ ว่าจะเต็มเครื่องมาเขาเอาคืนเบิดนะครับ ดีใจได้บ่พอข้าวนะครับ เขาเอาของข่อยไปจ้อยเนาะเต็มเครื่องอีกหนึ่งทีเนาะครับเนาะ เอาบางนี่ก็เต็มเครื่องครับผม สวยงามปันแต่งนะครับ ได้อยู่ได้อยู่ โอเคซัดกันต่อเลยครับผม มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงนะครับมันเป็นยังไง <laughs> สองขีเอ้ยสองขีดอกนี้ก็เต็มเครื่องครับผมสวยงามมาถูกจังหวะเป๊ะๆเลยนะครับผมนะจังหวะนี้เป๊ะเวอร์นะครับผม บ่แม่นเป๊ะธรรมดาเด้เป๊ะเวอร์อะไรเด้อเดี๋ยวนี้ โอเคได้อยู่เนาะครับเนาะ เอาขออภัยครับผม ขออภัยนะครับ ได้อยู่ ซัดกันเลยนะครับจังหวะนี้เอ้าได้อยู่ก็เต็มเครื่องไปอีกหนึ่งที เนาะครับเนาะ ก็เล่นบ่ไปใส่ล่ะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวขอต้องหาบังเอียบๆแล้วก็จอดเลยเด้อบาทที่นี่หาบังเอียบๆแล้วก็จอดเลยนะครับเอาบังนี่ได้อยู่เต็มเครื่องไปอีกหนึ่งที คือบ่เต็มเครื่องคักๆให้ข่อยจักบาทเนี่ยข่อยจะได้เซานะครับ เฮ้ยโอ้ยนึกว่าโบนัสที่เขาแล้ว <laughs> เอ้ยว่าวรัวๆนะครับ โอ้ยเต็มเคียงหน่อยพวกเต็มเคียงน้อยๆนะครับ เอาบางทีก็เต็มเครื่องครับผมมันต้องจังซี่นะครับ ใครบ่มีตัว <laughs> ก็ไปไปมาๆนะครับโอเคซัดไปเลยนะครับ <coughs> สวย เอาได้อยู่นะครับเต็มเคียงน้อยๆนะครับ <laughs> เต็มเคียงน้อยๆนะครับโอเคได้อยู่ได้อยู่ ซัดกันต่อเลยนะครับจังหวะนี้ เอ้ยเต็มเคียงไปน้อยๆอีกแล้วนะ <laughs> โอเคได้อยู่ ไปครับผม เอานี่แหละบังจวดข่อยอะหอยดอกนี่แหละพี่น้องเอ้ยหอยดอกนี้ว่ายังไงก็เต็มเครื่องครับผมสวยงามปันเตียงเนาะครับเนาะจอดบาทที่นี่ จอดเลยนะครับพ่อเศร้าเศร้าเปว่าพ่อนะครับ ก็ บวกแล้วก็เฝ้าหนีนะครับแต่บ่ซั่นอีกคอยถูกดูดขึ้นแท้ๆนะครับเสื้อข่อยลวดนะครับคันแตกให้เฝ้าหนีนะครับคันไปอยู่นี่มันดูดขึ้นแท้นะครับผมโอเคไปพี่น้องได้แล้วก็แยกย้ายกันครับผมไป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 